Used to hold me tight.
ค่ะก็สวัสดีคุณครูและก็นักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ก็ คุณครูก็มาทำหน้าที่แทนคุณครูรัตนานะคะที่ไปราชการก็ เหมือนเคยนะมาสอนชั้นปสองรู้สึกปสองจะน่ารัก พูดง่ายพูดง่าย ไม่ดื้อใช่ไหม ดื้อไหมคะ ไม่ดื้อไม่ดื้อ ไหนใครไม่ดื้อยกมือ โอ้ไม่มีใครดื้อเลยอ่ะเอามือลง ไม่ไม่คุยใช่ไหม ไม่ใครไม่ส่งเสียงดังยกมือ เออ โอ้มีคนส่งเสียงดังด้วยเหรอใครเอ่ย ยอมรับไม่ได้ไม่เป็นไรต้องยอมรับต้องยอมรับอ๋อชอบส่งเสียงดังชั่วโมงนี้อย่าส่งเสียงดังนะ ตกลงนะคะไม่คุยไม่ดื้อไหนใครตั้งใจเรียนยกมือ เอ๊ะคนข้างหลังไม่ยกตั้งใจเรียนหรือเปล่า เอาใหม่สูงสูงเวลายกต้องยกสูงสูงให้สุดๆไปเลยให้แขนแขนไหนยกเนี่ย แขนไหนขวาหรือซ้าย เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้างขวาเอาเปลี่ยนเป็นข้างขวาถูกหรือยัง เออทางนี้ถูกแล้วเนี่ยขวาอ่ะเอามือลงอันนี้คนตั้งใจเรียนใช่ไหม เออวันนี้คุณครูก็ตั้งใจเหมือนกันวันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเล่านิทานให้ฟัง หนึ่งเรื่องถ้า ถ้า ถ้าอะไร ตั้งใจเรียนไม่คุยนะไม่คุยเพราะนั้นวันนี้ดูก่อนดีไหม นะเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฟังนิทานนิทานนะเอาไว้ทีหลัง เอ่อคราวที่แล้วเคยเล่าเรื่องอะไรนะ นกแก้วใช่ไหมเออวันนี้ก็จะมาต่อนกแก้วเออวันนี้จะมาต่อนกแก้วนะท้ายชั่วโมงนะท้ายชั่วโมง อืมนกแก้วนกแก้วยังไม่ตายถูกไหมนกแก้วยังไม่ตายเพราะนกแก้วต้องการอะไร ต้องการอะไรคะ ต้องการธรรมชาติโอ้ต้องการอิสระบินไปไหนมาไหนได้เหมือนพวกเราแหละไม่อยากถูกพ่อแม่หรือคุณครูจับขังเอาไว้ใช่ไหม เออแต่ว่าเด็กๆก็ต้องมีเวลามีเวลานั่งนิ่งๆเพื่อเรียนหนังสือใช่หรือเปล่า ใช่เพราะคุณครูไม่ได้จับเด็กไว้นิ่งๆอย่างนี้ตลอดเวลาเดี๋ยวก็เราก็ต้องลุกขึ้นเราก็ต้องร้องเพลงใช่ไหมคะอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยครูอยากจะให้เด็กๆสนใจในจอก่อนว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไร อันนี้เหมือนคุณครูเล่านิทานเรื่องใหญ่นะฟังให้ดีนี่ครูจะเริ่มเล่าแล้ว แต่เผอิญเรื่องเล่านี้มันมัน มันคล้ายนิทานแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง ภาพที่นักเรียนเห็นคือ พระพุทธเจ้าถูกไหมพระพุทธเจ้าเป็นใคร เป็นผู้ให้กำเนิดศาสนาพุทธใครนับถือศาสนาพุทธยกมือ ยกอย่างเร็วเลยเอามือลง นี่แหละคือผู้ที่กำเนิดหรือทำให้เกิดศาสนาพุทธขึ้นมาเอาลองดูนะอันนี้รู้จักแล้วแหละ ดูก่อน เราเห็นกันบ่อยมากนะ เอ่อเราจะเห็นว่าด้วยความศรัทธา ด้วยความที่เรานับถือเนี่ยรูปของพระพุทธเจ้าก็จะมีรูปแบบ ส่วนใหญ่เห็นแล้วมันจะเป็นประกายแบบนี้ใช่ไหมประกายสวยงามใช่ไหม เออแต่ภาพที่วาดออกมาหรือปั้นออกมามันก็จะสวยตามตามความรู้สึกของคนที่นับถือย่อมรู้สึกดีพอภาพดีมันก็ออกมาดีทีนี้นักเรียนก็ลองดูว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครพระพุทธเจ้าเป็นใคร อ่าในนี้บอกว่าพระพุทธเจ้าได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธรา เมื่ออายุได้สิบหกปีหรือสิบหกพรรษาแล้วก็มี พระราชโอรสหนึ่งพระองค์ซึ่งนามว่าราหุล อันนี้ต่อจากคราวที่แล้วใช่ไหมคะ ต่อจากคราวที่แล้วใช่ไหม เออเจ้าชายสิทธัตถะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นพออายุครบสิบหกปีหรือสิบหกพรรษา ตอนนี้พวกเราอายุเท่าไหร่แล้วคะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดขวบแปดขวบใช่ไหมยังยังเมื่อสิบหกปีก็แต่งงานแล้วก็มีพระราชโอรสนี่คืออะไรลูกสาวหรือลูกชาย ลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าราหุลเอาดูตรงนี้ก่อนดูภาพ ตอนนี้เป็นภาพในการอภิเษกทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นรูปภาพแบบนี้เพราะตรงนี้ไม่ใช่แบบคนไทยแต่งงานกันอภิเษกแปลว่าแต่งงานถูกไหมคะแต่ในสมัยโบราณนั้นเกิดขึ้นที่อินเดีย อินเดียก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ถูกไหมเออภาพในวิชาพุทธศาสนาก็เลยเป็นภาพแบบนี้เพราะมันไม่ได้เกิดในเมืองไทยมันไม่ได้เกิดกับพวกเราใส่ชุดไทยสบายห่มอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันเกิดขึ้นที่ประเทศ อินเดียที่เขามีห่มเขาเรียกอะไรผ้าบางๆเนี่ยเขาแต่งตัวแบบนี้เขาเรียกว่าคนอินเดียแต่ไม่ใช่คนอินเดียสมัยนี้สมัยนู่นเมื่อ สองพัน กว่าปีอันนี้นะเกิดขึ้นในสมัยนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้แต่งงานหรืออภิเษกกับเจ้าหญิงยโสธรานะแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนทีนี้ก่อนแต่งงานเนี่ยเด็กๆก็ทราบแล้วว่าเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ดีกินดีไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเลยคนแก่หนังเหี่ยวคนเป็นโรคอะไรเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะไม่เคยเห็น เจ้าชายสิทธัตถะเอ่อก็ทำไมคะเห็นแต่ร้องรำทำเพลงผู้หญิงสวยผู้ชายรูปหล่อทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะอะไร ใครตอบได้ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเลยเพราะอะไร เพราะว่าใคร พ่อพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะอยากให้เจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหม ไม่อยากเห็นนะไม่ให้เห็นเลยเพราะว่ากลัวเจ้าชายจะหนีไปไหนคะ หนีไปบวชหนีไปบวชแต่สุดท้ายพอแต่งงานแล้วกำลังมีลูกหนึ่งคนเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เลยออกจากวังอยู่ในวังมีความสุขความสบายมากแบบ สุดๆไปเลยไม่เคยเห็นของแบบนี้ก็เลยออกมานอกวัง นั่งรถม้าออกมาเขาเรียกว่านั่งราชรถออกมาข้างนอกก็มาเจอ คนแก่ คนแก่เนี่ย คนแก่ แก่หนังเหี่ยวย่นย่น ก็ถามคนที่มาด้วยนั่นทำไมคนแบบคนนั้นหน้าตาถึงเป็นอย่างนั้นเขาบอกอ้าวคนแก่ แก่ก็ต้องเหี่ยวย่นต่อไปเจ้าชายแก่ก็ต้องเหี่ยวย่นแบบนี้แหละ ตกใจมากไปเจอคนเจ็บร้องโอดโอยทำไมแผลผุพองทำไมเยอะขนาดนั้น อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าคนเจ็บ แล้วก็มาเจอคนนอนเห็นแต่กระดูกแบบนั้นคนอะไรคะ คนตายโอ้ชีวิตคนเรามันช่างมีความทุกข์ขนาดนี้เราต้องการให้คนเหล่านี้พ้นจากทุกข์เพราะเจ้าชายสิทธัตถะนั้นมีจิตใจงดงามมาก ถูกไหมคะไม่อยากให้คนอื่นมีความทุกข์ก็เลยทำยังไงดีก็ไปเห็นภาพสุดท้ายก็คือเห็นนักบวช อู้สงบนิ่งหน้าเลื่อมใสสงสัยวิธีนี้แหละมันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ อย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชที่เขาเรียกว่า เทวทูตสี นะ เข้าใจนะอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งทำให้เจ้าชายสิทธัตถะ ตัดสินใจ เป็นส่วนหนึ่ง วันนี้อยู่ไม่ไหวแล้วค่ำคืนนี้เจ้าชายสิทธัตถะมีลูกหนึ่งคนคือ คืออะไรคะพระโอรสชื่ออะไรคะราหุล ตัดสินใจละจากความสุขที่มีอยู่พ่อแม่ลูกสมบัติทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ยิ่งมาปลงอนิจจังกับ นางอะไรคะแบบนี้เขาเรียกอะไรนางสนมนางคนรับใช้ทั้งหลายโอ้โหนอนกันเหมือนซากศพเลยเพิ่งไปเห็นมาถูกไหม พอคนหลับไปมันเหมือนซากศพเลยไม่ได้สตินอนน้ำลายยืดน้ำลายไหลโอ้ยคนเรามีแต่ความทุกข์ก็เลยตัดสินใจ บวชแน่ นะ บวชก็เลยตัดสินใจออกจากวัง นะออกจากวังขี่ม้ามา กับนายชนะ ก็มาถึงที่ริมฝั่งแม่น้ำตัดสินใจเปลื้องเสื้อผ้าอาภรณ์ ก็ยังพอมีอยู่นะนุ่งห่มอยู่แต่ว่าเครื่องประดับทั้งหลายที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นเจ้าชายเนี่ยเอาให้นายชนะเอาไปคืนพระราชบิดา กลับไปที่เมืองนะบอกแล้วนะว่าเราเนี่ยออกบวช พระองค์ก็เลย ทำไม สละหมดสิ้นทุกสิ่งช้าง ม้านี่กลับไปนายชนะกลับไปเอาเสื้อผ้าไปคืนพ่อแล้วนะเราจะออกบวชเราจะไม่เอาสมบัติอีกแล้ว แล้วพระองค์ก็ นุ่งห่มแบบนักบวชในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีพระสงฆ์ถูกไหม ผู้คนยังไม่มีพระยังไม่มีศาสนาเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบวชพอบวชแล้ว นะบวชแล้ว ก็พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้คนคนพ้นจากความทุกข์ทำวิธีไหนนะบวชเรียนมาหลายสำนัก นะมีพระอาจารย์หลายองค์ ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอะไรมันเป็น มันทำให้คนเราพ้นจากความทุกข์พระองค์ก็เลย ลองดูสิ ลองบำเพ็ญทุกขกิริยาที่เขาเรียกว่าทรมานร่างกาย ทรมานร่างกาย เอ่ออะไรเขาเรียกอะไร กั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจนะ เอาลิ้นขั้นแรกเนี่ยเอาลิ้นเอาลองเอาลิ้นไปแตะเพดานดิเอาลิ้นไปแตะ เคยทำยัง อยู่ปสองเคยทำยังเอาเพดานนะอยู่ในปากข้างในมันไม่ได้อยู่ข้างนอกอันนี้มันถึงจมูกแล้ว เอาลิ้นไปไว้แตะเพดานข้างในค้างเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าแบบก็ต้องลึกๆใช่ไหมแต่หายใจ